อุ้ยอุ้ยกัดโอ้ย มีตัวครับมีตัว กัดไม่โดนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยซ้ำไอตัวนี้มาซ้ำไม่โดนอีก กัดดุจริงๆ แต่กัดไม่แม่นครับ โอ้ยตัวนี้กัด ไม่โดนอีกอุ้ย กัดดุครับกัดดุ แต่กัดไม่แม่นสักตัว โอ้โหสองตัวเลย สองตัวเลยนะเมื่อกี้เนี้ย แย่งกันกัดเลย โอ้โหดูคนดูมันลอย อุ้ยปลาช่อนทั้งนั้นเลยอะดูดิ ปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับที่ลอยๆ <laughs> มารวมฝูงกันอยู่ตรงนี้โอ้เหยื่อติด ดูหน่อยดันมาแล้วดันมาแล้ว อุ้ย <laughs> เดี๋ยว มันอยู่กันเป็นฝูงเลยนะทุกคน น่า อุ้ย สองตัวสามตัวเลยดันมา ไม่รู้ตัวไหนจะกัดก่อนเลย โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย <laughs> กัดเหยื่อไม่แม่นเลย โดนครับเรียบร้อยตัวนี้โดน ใสสวยด้วยครับดูโหเต็มคำเลย อยู่กันเป็นฝูงเลยทุกคน โอ้ย ตัวนี้ ใสสวยครับประมาณ 7-8 ขีดได้ตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง แรงดีจริงๆ ดูครับทุกคน ลงคอเลยครับดู กัดดุนะกัดอยู่หลายทีไม่โดนครับดูนี่ อยู่กันเป็นฝูงนะครับ ลงคอเลยตัวนี้ กบยางแก้คันจิ๋วครับผมฝากกันไว้ด้วยครับโอ้มันบันเทิงเลยอยู่กันเป็นฝูงแบบนี้นะครับปลาช่อนสุดยอดมากๆครับผม